สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องหนุ่ย ฟู้ดเทจ วันนี้เราก็มา ได้มา อยู่ที่วัดแก่งคอยหรือ เรียกอีกชื่อหนึ่งคือถ้ำนาคา เดี๋ยวเราก็จะพาท่านผู้ชมขึ้นไปดูภายในถ้ำนาคานะครับ เชิญตามมาเลยครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นบริเวณ ป้ายต้นยาง นี่ก็คือโบสถ์ ข้างในโบสถ์ก็จะมีพระประธานอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราเข้าไปดูในถ้ำนาคากันก่อนดีกว่าครับ อันนี้ ประวัติเราก็ไม่รู้นะว่าเขาสร้างหรือบูรณะใหม่ยังไง เราก็ลองเข้าไปดูข้างในกันดู อันนี้ก็คือ องค์พระ อันนี้ภายในวัดก็ร่มรื่น สวย เราไปดูข้างในถ้ำนาคาดีกว่า อันนี้ก็ถึง ทางเข้านะถ้ำนาคาแล้ว ไหน ทำวิดีโอนะครับ ไม่มีเจตนาที่จะมาลบหลู่ครับ อันนี้เราก็ พามาดู องค์ปู่ พญา นาคราช อันนี้ก็ข้างบนก็จะเป็น องค์พระ อันนี้คือ ทางเข้าถ้ำปู่นาคา แล้วเราขึ้นไปข้างบนกันดูก่อนดีกว่า นี่เราขึ้นมาข้างบนกันก่อน ข้างบนนี้ก็จะขึ้นมาไหว้กับสักการะพระประธาน แล้วก็ข้างบนก็มีเหมือนเป็นเจดีย์ เจดีย์จำลองไว้ให้ ท่านผู้ชมมา กราบไหว้กัน เราเข้าไปดูในถ้ำนาคากันดีกว่า ด้านนี้ก็เป็นองค์ปู่ เราเข้าไป ในถ้ำกัน นี้เราก็ได้พาทุกคนเข้ามาอยู่ในถ้ำนาคาแล้ว นะครับ เราไปดูบริเวณข้างในกันต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านในของถ้ำนาคา บริเวณหนึ่งนะครับ
ก็เป็นแบบนี้ ทำไมจะถ่ายไม่ติดที่นี่ยังถ่ายติดเลยร้อนไหนไหนลองถ่ายที่
อันนี้เป็น ของ
อยากจะมาดูตรงนี้
องค์ปู่นาคา ร่างหนึ่ง แล้วเราก็มาดู ข้างใน นี่คือ ร่างพ่อปู่นาคา แล้วก็ในถ้ำนี้ก็มีเวลาเปิด 7 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ถ้าใครสนใจที่จะมาท่องเที่ยวคืออยู่ที่ วัดแก่งคอย อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ถ้าใครมาไม่ถูกก็ search ใน Google มาว่า วัดแก่งคอย หรือเรียกอีกชื่อนึงคือถ้ำนาคา อันนี้เราไปดูต่อนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็น องค์ปู่ชีวกนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ เป็นรูปของ ปู่นาคาองค์หนึ่ง ภายใน ถ้ำนี้ก็เป็น บรรยากาศที่สวยงาม วันธรรมดาเขาก็จะเปิดแอร์ให้ ทุกคน เห็นเขาพูดกันว่าเมื่อกี้วันธรรมดา จะไม่ค่อยมีคนเข้ามา จะมีแต่ คนเข้ามาท่องเที่ยวช่วงวันเสาร์อาทิตย์จะเยอะมากกว่าเขาถึงจะเปิดแอร์ข้างในให้วันนี้ดูเหมือนว่าอากาศร้อน นี้ก็จะเป็น เหมือนเป็นองค์ปู่นาคาอีกร่างหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ไปดูบริเวณข้างบน วัดกันดีกว่า ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือบริเวณรอบๆถ้ำนะครับ ก็มีอยู่ประมาณแค่นี้สำหรับภายในถ้ำ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวก็คือ search ว่าวัดแก่งคอยอยู่อำเภอแก่งคอยจังหวัด สระบุรี search มากันได้นะ ที่ท่องเที่ยวที่ยังไม่มีใครรู้ บรรยากาศบอก นี่นะ อันนี้ก็คือ รูปปั้น พญางู แล้วข้างหลังรูปปั้นพญางูก็จะมี เป็นรูปองค์ปู่อยู่ แล้วข้างๆรูปปั้นพญางูก็จะมี เหมือนเป็นเหรียญของ พญานาคา แล้วก็มาดูตรงนี้ ตรงนี้เป็น น่าเป็น องค์ ปู่อะไรอย่างเนี่ยที่เขามากราบไหว้กันเมื่อกี้ เราลองมาห่อดูกัน มี จระเข้ เฝ้าสมบัติ วางบน บันได แล้วเราก็จะไปกราบไหว้องค์ปู่ กันทุกคน นี้ถ้าใครจะมากราบไหว้พระข้างในก็คือมาซื้อธูปเทียนตรงนี้ก่อนนะครับ ถึงจะเข้าไปกราบไหว้พระข้างใน โบสถ์ได้ เราเข้ามา ดูข้างในกันดีกว่า ข้างในวัดเข้ามาก็จะเจอรูปพระประธาน ก็รูปพระหน้าปก ก็พระประธานอีกองค์หนึ่ง แล้วข้างหลังพระประธานองค์นี้ก็คือพระประธานปางนอนองค์ใหญ่ ที่อยู่ข้างหลัง แล้วข้างตรงนี้ก็ มี พระประธานอยู่อีก เข้าภายในวัดนี้ก็จะมีอยู่ ไม่กี่จุดที่ให้เราไป กราบไหว้สักการะ คือหนึ่งก็คือตรงนี้หนึ่งที่ แล้วก็ภายในถ้ำนาคาอีกหนึ่งที่ ก็ไม่แน่ใจว่าภายในโบสถ์เขาให้เข้าไปกราบไหว้หรือเปล่า อันนี้ต้องลองถาม คนดูแลวัดอีกรอบหนึ่ง ก็ ภายในโบสถ์ก็ ข้างนอกมีอยู่แค่นี้ครับ อันนี้น่าเป็น เจ้าแม่ตะเคียนหรือเปล่าไม่แน่ใจ เหมือนกัน อ๋อ เรือแม่ย่าทอง อันนี้เราไปดูสถานที่ต่อไปครับ แล้วยังมี อันนี้น่าเป็น พวก เขาให้เอาเรือมาแล้วก็มีเทียนมาวนๆไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ มีตรงนี้ที่หนึ่งที่กราบไหว้พระได้ คือตรงนี้ เป็นพระประธานอีกองค์หนึ่ง ออกมาด้านนอกก็เจอกับเจ้าแม่ตะเคียน แล้วก็รูปปั้น ที่ประดิษฐานพระ แล้วก็มีรูปปั้นพระตรงนู้นที่หนึ่งที่กราบไหว้บูชาพระได้ ข้างในโบสถ์นี่คือ ไม่แน่ใจว่าเข้าไปดูได้หรือเปล่า
ได้
แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่หนึ่งที่ เป็นจุด ไหว้พระอีกที่หนึ่ง ตรงนี้คือจุด อีกที่หนึ่งที่ไหว้พระได้ คือมีจุด ให้ไหว้พระหลายจุดมากในวัดนี้ ก็รอบๆบริเวณวัดก็จะมีอยู่ หลายจุดเหมือนกัน ก็วัดนี้ก็ติดอยู่กับแม่น้ำป่าสัก แถว ในเขตแก่งคอย ข้างๆวัดก็จะเป็นแม่น้ำป่าสัก ไปเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูแม่น้ำป่าสัก กัน อันนี้มาตอนที่คนไม่ค่อยเยอะนะ ถ้ามาตอนที่คนเยอะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง อันนี้เดี๋ยวเราพามาดูแม่น้ำป่าสักกันดีกว่า อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆโบสถ์เจดีย์ ข้างในก็จะมีพระประธาน อันนี้เขาน่าจะเพิ่งบูรณะใหม่หรือสร้างใหม่ ข้างหลัง องค์ปู่ นาคาก็คือเป็นแม่น้ำป่าสัก ติดกับ คลองแม่น้ำป่าสักเลยครับ ถ้า พูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยไม่แน่ใจว่าคลองนี้ใช่คลองแม่น้ำป่าสักหรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม ภายในวัดก็มีอยู่ประมาณเนี้ย ครับ ถ้าใครสนใจคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกด กระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย อินเสิร์ตนู่นเลย